สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะ ประจำวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี หกหก นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ หก กับ เก้า เจ็ด กับ ศูนย์ ศูนย์ หก สอง หก สาม หก สี่ หก เจ็ด หก เก้า เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม เก้า หก เก้า เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ หก เก้า สาม เจ็ด หก เก้า เจ็ด เก้า ห้า จับคู่ก็ หก เก้า เก้า หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ หก เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปสามัคคี วี สามกับหก สี่กับเจ็ด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามเจ็ด สามเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า สี่สามหนึ่ง ห้าเจ็ดสี่ สี่หกห้า เจ็ดสี่หก นะ จับคู่ก็สามหกหกสาม สี่เจ็ดเจ็ดสี่ หกเจ็ดเจ็ดหก เนาะ หกกับเจ็ดมาเหมือนกันเนอะนี่ จับคู่ลุ้นด้วยกันเนอะ สามเจ็ดเก้าเนาะ เจ็ดเก้าสาม สี่หกศูนย์ เลขคู่เลขคี่เนาะ แต่ว่าเรา วี ไอ พี กับเราเฉพาะกิจ สามัคคีกับสามัคคีวีเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ถ้ามันไม่สลับกันออกนะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ